อาจารย์ช่างมา
ดูเลยครับผม แกะร่องนิดนึงเดี๋ยวจะบอกทำยังไงถึงจะสวยแกะร่องทีนี้เอาไหม ปรารถนาไหมครับ
ปราดค่ะ
ต้องการไหมครับ
ต้องการค่ะ
ต้องการตบมือให้พี่เบงหน่อยครับนี่
เย้
เยี่ยมเลยดูนะ การเจาะร่องให้สวยนะครับไม่ใช่ว่าสักแต่ใช้ตัวนี้ดึงอย่างเดียวนะ พี่อ้อหรือใครนะพี่อ้อหรือพี่มดที่บอกว่าไปทำไอ้พี่อ้อใช่ไหมพี่อ้อมาดูเร็ว
อ้อพี่อ้อ
มาเรามาเคลียร์กันหน่อยมา เร็วพี่อ้อเร็วเร็ว มาดูการเซาะร่อง ดูนะครับ
เชิญทางนี้ครับ
บีขึ้นมานะครับแล้วดูการตกของเส้นผมลูกค้าเห็นไหมครับเนี่ยเราอย่าไปฝืนนะ เห็นไหมครับแล้วทำความสะอาดก่อนที่เราจะเซาะก็คือกรีดให้มันเห็นหนังศีรษะลูกค้าให้มันชัดเจนนะครับ บีดู นิดเดียวเห็นไหมครับ ดึงนิดหนึ่ง เห็นแล้วครับเห็นไหม เห็นหรือยังเห็นหรือยัง เห็นแล้วเนาะ มันจะไล่ไปตามนี้ สูงสุดก็คือกลางศีรษะบนหูเลยนะไม่ใช่ไปถึงนู่นนะ <laughs> เอาแค่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมมันไปหมดแล้วใช่ไหม วางใหม่ แล้วการเซาะร่องให้สวยนะครับให้มันดูแล้วมีมิติคือ ด้านหน้าใหญ่กว่าด้านหลังนิดนึง ด้านหลังต้องแหลมเข้าไปข้างใน การใช้ตัวเล็กให้ถูกต้องนะ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนทั้งสองด้าน ดันเข้าไปข้างใน ไม่ใช่ว่าดันลงนะ ถ้าดันลงมามันเป็นร่องน้ำเลยนะครับรูเบลเลอร์เลยน้ำรั่วเลยเนี่ย ดันไปข้างใน ตีกรอบให้ได้ก่อนเห็นไหมครับ ดูนะครับเซาะร่อง ใช้มุมล่างก่อน ดึงขึ้นไป เริ่มตรงกลางนิดหนึ่ง เห็นไหมครับกรีดไปด้านหลังนะครับ ใช้ครึ่งหน้านะผมไม่ได้ลงเต็มนะครับ สร้างเป็นไกด์ก่อน เสร็จแล้วแต่งด้านหน้า ให้มีความกว้างขึ้นนิดหนึ่ง ค้าบอกเอาใหญ่ๆชัดๆที่เอานิ้วก้อยเลย <laughs> เห็นเรื่อง เห็นไหมครับเห็นไกด์แล้วใช่ไหมอันนี้เราจะต้องใช้มีดโกนซ้ำอีกนะครับ เก็บตอผมให้เกลี้ยง มันลายตา อยู่ไกล เสร็จแล้ว ครับกันก่อน โกน ซ้ำรอยเดิม เห็นครับ
นี่โกนนี่ทำมือไว้นิ่งนี่ผมแหว่งหมด
คมไหมเนาะยังเหลือคม ได้อยู่ ครึ่งใบครับครึ่งหน้า ให้คมครับขอเปลี่ยน เดี๋ยวลูกค้าเจ็บ
แต่ถ้าเกิดผมเขาสั้นไม่สามารถจะแหวกอย่างนี้ได้
ได้ครับ
เอามือ
เอามือเอาหวีนี่ครับดันเลย
ข้างล่างมันก็จะเด้งขึ้นข้างบนก็จะเด้งลง
เราต้องดูให้มันคืออันนั้นเราแหวกผมไม่ตรงครับคือการนอนของผมเราต้องดูการนอนเขาด้วยว่าเขานอนไปแบบไหน
มัน
ทำได้ มันต้องเห็นหน้างาน เพราะคำถามพี่ผมไม่เห็นหน้างานมันเหมือนกับพี่ไปกินส้มตำมาคนเดียวแล้วผมไม่รู้รสชาติ ต้องกินด้วยกัน ว่าแล้วไปกินส้มตำกันเลย ท้องเสียตั้งแต่โน่นมาไม่กล้ากินนานละ ต้องดูสิวเขาด้วยนะระวังสิว เห็นไหมครับแค่นี้พอนะ แล้วก็เยอะนะ นิดเดียว หลังจากนั้นจะแปรงตรงนี้ให้บางเลย ดูนะ ข้างบนได้แล้วนะครับ แต่งข้างล่างให้บางลงเปิดข้างนี้ขึ้นสูงนิดนึง เปิดข้างเซาะร่อง250นี่คือพื้นฐาน ถ้าอาจารย์ก็500ผมเก็บคนละ20นะไม่เรียนนะ
ร่องนี่คือเท่าเดิมแต่ให้มันเกลี้ยงเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับไม่ใช่ดึงลงนะร่องมันอยู่เท่าเดิมเราไปเอามิดโกนไปไถให้เกลี้ยงขึ้น
อ๋อให้ผมเกลี้ยงเฉย
ให้มันเห็นไหมตอผมจะไม่เหลือเลยมันจะขาวชัดเจนขึ้นดูแล้วสวยมองจากไกลๆมันจะเห็นเว็บเลย ตะเลียนแบตจะหมดแล้วเจ๊
Just for show ไม่ใช่ for ใช้
เสร็จแล้วสะบัดตรงนี้ให้ขาวนิดนึงนะ ร้อนนะพี่นิดเดียว ปรับเบอร์ลงมาประมาณ 0.3 อันนี้เมจิกทิปนะตัวนี้ ฟันเฟด2ชั้นเลย เจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่ร้อนนะ แต่งจรให้นวลขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ นำลูกค้าไปสระผมกลับมาเซ็ตทรง เชิญลูกค้ากลับบ้านได้ เราก็ เก็บตังค์ที่เคาน์เตอร์นะครับ โอเคไหมครับ เรามีพัดลมตัวใหญ่คอยใดให้ด้วย นะครับ
ผมแห้งตลอดเวลา
หล่อหรือยังพี่น้องดูสิ
กริบเลยอาจารย์
โอ้ไล่ นะครับเสร็จแล้วก็ทาแป้ง
หล่อกรุบกริบ
เอ๊ะยังไง ของเจ มีอะไรไหม เสร็จแล้วแกะผ้า และ ทำความสะอาดเส้นผมบริเวณคอลูกค้าให้เกลี้ยงทั้งหมดอย่าให้เหลือนะครับ ก็ปรับเสื้อลูกค้าให้อยู่สภาพเดิมจ้ะ ส่งลูกค้า ส่งโต๊ะเรียบร้อยขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ โอเค